ครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับนะครับเมื่อนี้นะครับเอาอีกแล้วพี่น้องสิ่งที่คุณพ่อวิทูลกลัวที่สุดนะฮะคือตุ๊กแกนะฮะแต่เราก็ต้องได้เจอนะฮะเจอดูดูพี่น้องบ้านหลังนี้นะครับบ้านคุณพ่อวิทูลเองครับพี่น้อง
ปกติมันอยู่ข้างนอก
ตุ๊กแกเยอะมากฮะตุ๊กแกหลายแห้งพี่น้องบ้านนี้เขาจะให้มือเพชรฆาต ไปจัดการครับมือเพชรฆาตของเขามือเพชรฆาตฮะ
เอาไม่ใส่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเพิ่มเพิ่ม
ถวยมาถวย เก็บถวย
เห็นหางปะ
เก็บกันแตก
เห็นหางปะ
เห็นว่าหาง
ใหญ่มันขึ้นทั้งทั้งเงินฟ้าด้วยโอ้จับสองมือเลย
ขาตายได้
ไปพ่อ
บ่ใหญ่มันตายบ่ใหญ่มันตาย
บ่เป็นหยัง ลูกพี่สั่งว่าคันอันนี้ขายตายก็บ่ได้ว่า
บ่ขาให้ตายมุมอื่นไหมแต่ว่าอย่าเห็นมันตายอยู่นี่ ผมจะได้ล้างถ้วยไหม
บ่แม่นมันอยู่จังซี่นะมันอยู่ทางทางในบ้านเฮาน่ะ
ห้ามซิดเด้อห้ามซิดเด้อ
เห็นไป
เอามือค่อยๆล้วงเข้าไปจับปักขุบปั๊บเลยโอ้ขุบเลย
ต้องช่วยออกมาแตกโอ้แตก
โอ้ย
แตก ข้าง
ไอ้ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กไม่จับ
คือพลาดพลาดแต่แต่เพื่อเถอะ
ตัว
ถ้วยจานไหม
ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กไม่จับจับไฟโอ้เร็ว
จับแก่นะ
ไอ้ตุ๊กบอจับช่วยจานแหมเอาออกมา
พลาดด่างบลอนมาเลยถ้วยจานกันอะไรกูละเงิน
นี่แก
อันนี้มันกระโดดตัวนี้มันไม่
พี่น้อง
โอ้ย
อ่านบ้านคุณพ่อพี่ทุ่นอยากหกจักหน่อยหนึ่งได้พี่น้องได้บ่น้อยหลายหลายอยู่
กับแก่อะไร
เก็บแก่หลาย
เฮ้ยเอียงเพียงสิ
ว่าขันขันโอ้เอาออกนี่มันมันสิไตหนีเลยเด้
บ่กะเฮ็ดมันโหลงยังไงตอนเนาะ
บ่หนีมันมันบ่หนีทางมันมันเคยลงมาดินี่
แล้วต้องเอา
อันอันนี้ผู้ใดผู้ใดสิซื้อตุ๊กแกเด้อครับมันได้มาซื้ออยู่สำนักงานคำผุนพี่น้อง
บ่
ผมขายหลายแห้งอยู่ข้างบ้านมีประมาณสามร้อยตัวครับ ใหญ่มันเรียนมาทางผมกับพ่อครับ
เอาย่านนี่ติ
ย่านอยู่ครับพี่น้อง หน้าที่ระทึกนะฮะหน้าที่ระทึกนะครับผม จากเสียโอนะครับไอโอทะเลโอลากมาจานนั้นมันตกเลยนะสามใบนั่นนะ
เอาเอาล่ะ
อุ้ยมันสิหนีก่อน
เอาออกสิตัวเนาะ
มันหนีมา
โอ้มี
บอบอสสามใบข้างทึ่งน่ะมองหางมันน่ะแหละแมนบันใบใหญ่น่ะสามใบน่ะข้างทึ่งน่ะ ขาลากมาปุ๊บมันมีน่ะมันตกเลยเลยน่ะ
อย่ามันหนีเด้ หายากเด้บัดนี้
เอามันอยู่แก่เลย
ตกบ่ได้ไปไสเด้
นั่นดิเห็นมันนั่นเห็นหางมันน่ะจับหางมันแล้วมัน
มาจับหางหางขาดปะ
ให้มันตอดมือเขาบอกว่ามันตอดเขาขยับหัวมันออก
บ่ว่าบ่
ไปไปไหนแล้ว
เอาไม่กดปะ
ขาได้เจ๊
ไม่กด ทางเราค่อยจับ
ทางเราจับเอาเนี่ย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 ไม่กด
ระวังกระโดดไม่ว่าไม่ว่านะ
มือเพชรฆาตนะฮะ
ขนาดคนถือกล่องมันยาก
ย่านตัวเนาะกับแก่ผู้ใดมาย่านพี่น้องย่านมาสั่น
กำลังสิยางเอาสวยเลย
จับปุ๊บ
ถ้าถ้าไม่เจอถ้าพ่อไปเจอหรอ ถ้าตอนตีหนึ่งตีสองเรียกพี่โอนะนี่
แล้วหนูมีมือเด็กน้อยหนูอยู่คนหนึ่งไม่กลัวตุ๊กแก
ใคร ใครที่บอก
เอาแม่ รุ่นน้ำกันพี่น้องผมประกล้าผ้าเขาไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้องเพราะผมกับย่านคือกัน นะย่านคือกันพี่น้อง ได้ไป
ใคร มันดีมา
ปัก
แสดงว่ามันเพิ่งลงมา อืม
นกออก
มันวิ่งลงมา
เอาทางหัวมันและติ
มันคือเก่งได้ได้แล้ว
เรียกว่าเถอะ
เออเอาไปก่อน
ผมว่ามันตายแล้วล่ะมั้งก็ไม่กว่าทางมันเสียงดังกรึบกรึบเนาะ
ไม่พี่รู้มาพี่
แม่มึงเอ้ย
เป็นหยัง
มีทั้งหนูทั้งกับแก
โอ้โห
ตายตาย แม่ไป
มีทั้งหนูทั้งกับแก
ร้อนเหรอ
เป็นหนูอ่ะแรงกว่านี้นี่นะ
โอ้โหพี่น้อง
ได้แล้วครับ
หันมาหน่อยโอ้
ไก่ขาทิมเด้อ
หันมาเนี่ยจังหน่อยหนึ่งนะครับผม
แล้วกันนี่ดิ
บอกเยอะอย่ามาไก่ผมมันนั้น เดี๋ยวผมเรียนหาผมแกพึ่ม หันมากัน
โอ้ยบัว ยังไง
มามาไอ้โอ้
โอ้มาทางนี้
ชนให้อะไรนะ
เฮ้ยยายเอ๊ะ
ชนจะให้อะไรพี่นะ
ให้ยี่สิบบาท
ให้ไหม เบียร์ เบียร์เบียร์ดิ
พี่น้องแลนหนีกระเจิงเบิดครับบ้านนี้ย่านตุ๊กแกย่านกับแกครับแต่ว่าตัวนี้ว่าตัวใหญ่กว่าไหนเนาะเนาะ มันคือบ่แลน ปกติไม่ได้แลนในกับแกนี่
มันไม่ต่อยีมันไม่ต่อหนู
จอบกินหนู ตัวทำเนี่ยกินหนูเนี่ย
พี่โอจับได้ตัวใหม่เริ่มเลย
บีเอ็มมาดูบีเอ็ม
มันมีอีกตัวติ
ไหนบีเอ็มอยู่ไหน บอสน้อยมาดูบอสน้อยเร็ว มาดู
แม่ผัวเลี้ยงตุ๊กแก
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
นู่นพี่โอไปแล้ว
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ตุ๊กแก
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
คิดว่าเขากลัวเธอเหรอ
มันตุ๊กแกอยู่ขึ้นประกาศลงมา
เอาตุ๊กแก
ไอ้ทั้งน้องเลย อันนี้ห้องกา กำลังทำขนนะครับพี่น้อง นี่คือความสวยงามด้านหน้าเวทีพี่น้อง เบิดนี่นี่ประมาณ ตอนผมไปซื้อเนาะผมก็หิวประมาณซ้ำนี่แหละ เมื่อนั้นได้ไปซื้อบ่เกาะเอวบ่ได้ครับเนาะ ตอนไปกรุงเทพประมาณสามแสนกว่าบาทครับกองอยู่นี่นะฮะ อยู่ตรงหน้า สามแสนได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับได้บ่หลายครับ อันนี้ยังมามาเฝ้าคนขับรถอีกทีนี่
มาเฝ้าตุ๊กแก
โอ้ย
มาเฝ้าตุ๊กแก
เห็นบนปัจจุบันโดนกับว่าอะไร
ฮะ
เอาพี่น้องขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับช่องคำผุนอ่าโจโฉคำผุนวิทย์ Official พี่น้องนะครับผม
โจเนาะ มันเอามาเมยเบาค่ะนะ
มันบ่เมื่อยเว้า
เมยบอกจะนั่งดิ่งนี่ล่ะ
เมื่อยเว้าแต่น้ำเมีย
อ่าพี่น้อง
เว้ากับเมียยกนะ
อันนี้แม่บ้านเด้พี่น้องแม่บ้านใจท่องหลายก็เจ้าของบ้านครับบ่ธรรมดา
นี่แม่บ้าน
พี่น้องคิดเบื้องรถ
ไม่ใช่แม่บ้านหนุนนั่งเอผ้าอยู่หนุน
เอาอันอันนี้เจ้าของบ้านใช่ไหม
นี่เจ้าของ
ใช่
เอาแม่บ้าน
บ้านแม่บ้าน
อยู่
ใช่ไหมแม่บ้าน
คืออยู่เด้เนาะ
ไปแม่บ้านมา
ละละล่าสีเนาะล่าสีคนละล่าสีเด้เนาะ
อันนี้เจ้าของบ้าน
เจ้าของ
คุณแม่บ้าน
เออ
เทสวน
นั่งเงียบอยู่เนาะ
แม่นอันนี้เจ้าของบ้านจ้ะ พอผู้บ้านหลายก็เจ้าของอีก
น้องดีมทำ
นะฮะ จะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกการติดตามเดี๋ยวโจขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวีดัสสวัสดีจ้า